โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมนะครับในเกม Planet of Lana อีกเช่นเคยนะครับ นี่ก็เป็น อี พี ที่เจ็ด ของซีรีส์เกมนี้แล้วนะครับ เดินทางมาถึง เจ็ด อี พี ด้วยกันเลยครับ ยาวนานจริงๆครับ แต่จะมีเกมอื่นอาจจะยาวนานกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็นะครับตอนจาก part ที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการ บุกเข้ามาในเจ้าหุ่นยนต์ฐานโคตรลูกชิ้นยักษ์นี่นะครับ เราก็ได้พบกับผู้คนที่ถูกจับตัวไปนะครับ ถูกขัง อยู่ในห้องสักอย่างนะครับ ที่น่าจะดีพอสมควรเลย แล้วก็ถูกหุ่นยนต์ไล่ล่านะครับ แบบเป็นฉากไล่ล่าสุดลุ้นระทึกเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูนะครับ ก็ย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วก่อนนะครับ งั้นจะงงเนื้อเรื่องนะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ ก็ขออนุญาตให้ท่านผู้ชมนั้นหยุดคลิปนี้ก่อนครับ หยุดตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปดูคลิปตั้งแต่ อี พี แรกก่อนนะครับ ยัน อี พี ที่หกเลยนะครับ จะเข้าใจเนื้อเรื่องขึ้นอย่าง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โอเค แล้วก็มาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมนั้น ช่วยกด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ โอเคครับ มาต่อกันจาก part ที่แล้วอย่างจริงจังเลยนะครับ หลังจากนี้คุณผู้ชมมาได้นะครับ ก็มาอยู่ที่ห้องอะไรสักอย่างนะครับ เป็นมืดๆนะ แบบมืดเลยแบบไม่เห็นตัวลาน่านะครับ เห็นแต่แสงไฟกับ ที่ข้อมือกับดวงตาของน้องแมวเท่านั้นนะครับ โอเค เราก็ไปต่อกันเลยนะครับ อย่าไม่รอช้านะครับ ผมก็ว่ามันก็เข้าใกล้จุดไคลแม็กซ์แบบว่าจุดสิ้นสุดของซีรีส์เกมนี้แล้วนะครับ โอเค นะ ผมก็อยากรู้นะว่าจุดสิ้นสุดของเกมนี้มันจะอยู่ที่ไหนนะครับ ผมไม่รู้ว่าทฤษฎีที่ผมคิดมาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะถูกหรือว่ามันจะผิดนะฮะ อาจจะผิดก็ได้นะ ผมไม่ได้คนที่เก่งขนาดนั้น ผมแค่อัจฉริยะเฉย <laughs> โอ้ยตั้งแต่ อี พี แรก อี พี สุดท้ายเลยนะเนี่ยยังยังไม่สุดท้ายนะครับ โอ้แสงสว่าง อะไรอะ โอ้ my god มันเหมือนกับ แกนพลังงานเหรอ มันแกนพลังงานของเจ้าโคตรอภิมหาลูชินยักษ์นี่หรือเปล่าแล้ว เออฐานใหญ่อะ ไม่แน่นะ ต้องทำลายไหมอะ แต่ดูอันตรายยังไงไม่รู้ครับโอเคเราไปต่อกันดีกว่า ตรงนั้นมีปุ่มให้กดด้วย แต่เราจะกดยังไงอ่ะเหมือนมันโดนปิดไว้อยู่เลยนะครับ น้องแมวใช่ไหม น้องแมวทำได้ทุกอย่างครับนี่ น้องแมวขึ้นไปหน่อย ชึบ น้องแมวนี่แบบว่า อยู่เราตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี นี้เลยนะครับโอ้อะไรอะ มัน alert เหรอ โอ้มันปิดอ้อ โอ้โห มันเมื่อกี้มันปิดระบบไอ้นี่อ่ะ โอ้อะไรอะ โอ้ อะไรวะ โอเคครับเหมือนทางปุ่มข้างล่างจะเปิดครับเราต้องรีบวิ่งไปอ้อ เอ๊ เอ๊น้องแมวโอเคผมจะรู้แล้ว ไอทางข้างล่างเนี่ยมัน ลงได้นะครับมันสามารถหลบไอ้นี่ได้ เหมือนเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของ ไอ้นี่นะครับโอเคปิดปิดอ่าเก่งมากน้องแมว หม่งจนหัวเจ็บแล้วมั้งเนี่ย โอเค เหมือนแสงนี่มันแบบ ต้องหลบแสงนี้นะครับ ปิดให้หน่อย อ่าเก่งมากโอเค โอ้ย โคตรรุนระทึกโอเค จะกดปุ่มในสาม สองศูนย์หนึ่งหายครับเพราะว่าผมที่หนึ่งอยู่แล้วเนี่ย อะไรอะ เป็น แผนควบคุมพลังงานเหรอโอเค หลบฮึบปิด โอเคสวยงาม ไปโอ้ยลวก เอออยู่ๆแรงส่งก็ไม่พอเฉยเลย อ่าขอบคุณที่เริ่มตรงนี้นะครับเกม โอเค เปิดให้หน่อยน้องแมว เก่งมากปิดอ่า อืม ฉากอะไรกันเงาเราเราแล้วเดือดเลย มันจะมีตั้งกี่คนที่ตกลงรอบสองอ่ะ เพราะว่าผมคนเดียวแหละคนอื่นน่าจะ ชิวๆผมตกไปสองรอบแล้ว อะไรกูเนี่ย ไปหน่อยโอเคเก่งมากว่าผมรีบไปหน่อยเมื่อกี้ โอเคอ่ะได้แล้ว กดปุ่ม กด อ่ะคาซิน โอลามุยพี่ทำอีเวนต์ เออ เออต้านไว้ อืม อ๋อ อืมไงล่ะ กดคิวคิวผมแทบไม่ทันอืม โอ้โหพี่ทำอีเวนต์ เออ อือ หัว ผมตั้งเลยทีเดียว อีมา อืม กด อีรัวๆเออ เออเออ เออ อู้โคตรมัน กด ดับเบิล เออ โคตรรุนระทึก อืมยิงพลังขึ้นไป เออ อี กด อี อืม นี่ ดับเบิล อุ้ยโคตรมันน่ะ อย่างมันน่ะ โอ้ยอี เกือบ เกือบกดผิด ไม่นะกดผิดไปแล้วแหละแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหอย่างเยอะ ยังไม่หมดอีกเหรอ อือหืออ่ะคิว อ่ะไป โอ้ยนิ้วไม่มีแรงกดอี อีไม่ อย่า โอเคอีอืม อ่า ได้ไหมชนะไหม โอ้ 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 โคตรมัน เป็น quick time event ที่โคตรมัน เอ้าอะไรอ่ะ มันแมว แมวเป็นไรอ่ะ อะไรดูดซับพลังงานเหรอ โอ้ โอ้น้องแมวดูดพลังงานจริงด้วย ใช่ไหมเอาโลกลงมาเฉย ดูดพลังงานมาเลยเหรอ โอ้อ้าว หุ่นยนต์หยุดทำงานหมดเลย โอ้ สงสัยนี่จะเป็น อี พี สุดท้าย หรือเปล่านะครับอ่ะไอ หุ่นนี้ในตั้งแต่ part แรกๆเลยนะครับ หยุดทำงานหมดเลย โอ้เป็นอะไรที่ โคตร อลังการเลยครับเป็น quick time event ที่มันมากนะครับ ไม่คิดว่าเกมแก้ไขปริศนาแบบนี้จะมี quick time event ที่มันขนาดนี้เลยครับ อะไรอ่ะ โอ้โห มันแมว เหมือนจะ เออ น้องแมวไอ้นี่เหรอ อะไรอ่ะไม่เอาดิน้องแมว แมวไว้จริงเหรอ ไม่นะ ปืนไป อย่านะ ปืนสิ โอ้ย โอ้ โหหุ่นยนต์ฟื้นขึ้นมา แล้วนะครับแต่แสงเป็นสีขาวนะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือทำนองไว้ ใช้คำสั่งเหรอ ไม่แน่นะครับ แต่หุ่นยนต์จะ ถูกลาน่าควบคุมหรือเปล่า หรือเป็นที่ตัวน้องแมวนั้นดูดพลังงานของแกนไอ้นั่นขึ้นมานะครับ ก็เลยสามารถใช้พลังควบคุมได้ อ่า โอเค ผมเมื่อกี้ อ้ายปืนไหมอ่ะน้องแมว อะไรอ่ะ โอ้ย ปืนน้องแมวฟื้นขึ้นมาแล้วเย่ เอ๊ะ ตัว โอ้ my god โอ้โหเกือบจะเสียเกือบจะร้องไห้แล้วอ่ะ น้องแมวอยู่แล้วตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะ เออ ดีใจอ่ะ นั้นก็ได้อยู่ด้วยกันนะครับ <laughs> ที่จบแล้วเหรอ อี พี นี้ สั้นๆเนี่ยนะ ฉากดำหมดเลยครับ เอากลับมาที่ เอ่อ ชุมชนของเรานะครับ ชนริมน้ำนะ เอ๊ะสรุปแล้วลาน่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย คำถามตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี นี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ ผมก็เรียกน้องผู้หญิงนะ ก็ดูจาก เอ่อแต่จริงเสียงมันก็ ผู้ชายก็เป็นได้ ผู้ชายก็ได้นะครับ แต่ชื่อมันเป็นลาน่าครับ ผมว่าน่าเป็นผู้หญิงมั้ง ก็ถ้าใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับ <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ มีการเอาหุ่นยนต์มาตกปลานะครับ เออ ไม่แปลกเพราะเหมือนลาน่าจะใช้คำสั่งสักอย่างหนึ่งครับ คล้ายๆกับ นั่นแมว คล้ายๆกับดนตรีนะครับ ที่แบบเปิดคำสั่งนะครับ ให้หุ่นยนต์นั้นควบคุม เอ้ย สามารถควบคุมหุ่นยนต์ได้นะครับ โอ้ เป็นฉาก อีพิกสุดๆเลยอ่ะ แต่ควิกไทม์ก็โคตรหนุกแบบโคตรมันเลย โอ้ บินผ่านหัวไปเลย ให้ช่วยซ่อมช่วยสร้างด้วย ดีจริงๆ อันนี้เหมือนตรงนี้เหมือนเป็นจุดที่แบบมันระเบิดทิ้งไปนะ โอเค อุ้ย แต่แมงมุม ฉันขอโทษนะฉันเกลียดนายตอนแรกอ่ะ ฉันก็เกลียดนายอยู่ดีแหละ พวกนายพยายามจะฆ่าฉันหลายรอบเป็นไงเล่า เป็นเพื่อนเล่นเลยครับตอนนี้ เออ นี่แล้วก็มีเจ้าหุ่นโดรนนะครับ ที่ ช่วย คุณ เอ่อป้าคนนี้นะครับ คุณยายคนนี้ทำความสะอาดทำอาหารนะความสะอาดเฉย เหมือนเล่นตอนแรกอ่ะ อ่ะโอเค นึกว่าต้องหลบ เออ หวนนึกถึงแบบว่า อี พี แรกนะครับ ที่เราได้ เริ่มต้นเล่นเกมนี้นะครับ สุดยอดอ่ะ โอเค โอ้ย ผมว่านี่น่าจะเป็นจุด เอ่อ ตอนจบแล้วนะครับ ของซีรีส์นี้แล้วล่ะ ถ้า part หน้าถ้ามีก็ต้องเป็นคงต้องเป็น ดี แอล ซี นะครับ ผมเห็นเขามี ดี แอล ซี นะ ไม่รู้ว่าจะเล่นดีหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะ มีเซอร์ไพรส์นะครับ โอเค เพราะผมยังแบบ ชอบเกมนี้อยู่ดีอ่ะ เออ นะครับ อันนี้วิ่งไปไหนครับเนี่ย หาพี่สาวหรือเปล่า ไม่แน่นะครับ โอเคไป มีน้องแมวด้วยคนนี้
Olai.
<laughs> โอ้ย โอ้โหเกือบลืมเลย เฮ้ย น้องแมวไม่ยอมให้ลูบหัว โอ้โห โอ้โห puzzle puzzle แรกของเกม สุดยอด โอเค มา คิดถึงอ่ะ แบบ ท่านผู้ชมต้องลองแบบสัมผัสดูนะครับ ว่า
Imaki.
มันรู้สึกแบบ ตื้นตันจริงครับ แบบว่าความรู้สึกเหมือนแบบเล่นเริ่มเล่นเกมนะ แต่เป็น จุดสิ้นสุดของ ตำนาน เอ่อ เรื่องเล่านี่แทน โอ้เป็น ฉากที่แบบว่าโคตรดีเลยนะครับ เกมเขาแบบไอ้นี่ได้ดีมากเลย นี่รูปหัวหน่อย น่ารัก นี่เป็นหลุมศพของพ่อแม่เลยหรือเปล่านะครับ เป็นหลุมศพที่ค่อนข้างที่จะ <laughs> พิเศษหน่อยนะครับ โอเค เราต้องหาพี่สาวนะ มันคือภารกิจที่เราตามหา เอ่อ ทำมาตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะครับ ไม่แน่ อี พี นี้อาจจะสั้นนะครับ เพราะว่ามัน ผมกะเวลาไม่ถูกอ่ะ เออ สุดท้ายมันก็มาจบที่แบบว่าอาจจะได้แบบ อี พี สุดท้ายเป็น อี พี ที่สั้นที่สุดก็ได้นะครับ แต่ก็แฝงไปด้วย เอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ผมอธิบายไม่ถูก นี่ไง อีโร่ อีโร่ อีทูโร่ อื้อหือ ทางนั้นแมวนะครับ ในสุดพี่น้องก็ได้อยู่ร่วมกันนะครับ โอ้ นั่งชมวิวด้วยกันนะ โคตรสวยอ่ะ อ้าว End credit ขึ้นอย่างนี้ก็ โอเคฮะ นี่ก็เป็นตอนจบของ Planet of Lana แล้วนะครับ ในเส้นเรื่องหลักเนี่ย ก็จะมี ดี แอล ซี มานะครับ ซึ่งผมไม่รู้ผมจะเล่นดีหรือเปล่านะครับ ก็ เนื้อเรื่องเกมนี้ผมรู้สึกว่า มันก็เดาทางยากนะ แต่ผมเป็นคนที่ช่าง เอ่อ ต้องเรียกว่าอะไรนะ ผมคิดเยอะไปหน่อยอ่ะ ก็เลย เดาทางถูก อาสักประมาณเจ็ดสิบสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้เดาถูกทั้งหมดนะครับ คือผมเป็นคนชอบแบบว่าชอบแต่งเรื่องอ่ะ ก็นั่นครับ ก็ตั้งแต่ อี พี แรกที่โดนถูกจนจับไป ผ่านเรื่องราวมากมายนะครับ แล้วก็ได้เติบโตขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับแล้วนะฮะเป็นคนที่ห้าวหาญนะครับ ส่วนระบบ gameplay ใน เกมนี้ผมว่าก็เรียบง่ายดีนะ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือเดินนะครับ แก้ไขปัญหาตามทาง อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าใช้ เอ่อสิ่งรอบข้างให้เป็นประโยชน์นะครับ มี <laughs> puzzle ต่างๆนะครับ ที่ค่อนข้างจะ create เลยนะครับ ในแต่ละ อี พี ที่เล่นนะ อย่างผมก็ถึงแม้จะเดาทางในเรื่องถูกนะครับ แต่พอมาได้รู้ความจริงจริงแล้วมัน สบายจริงนะครับ ส่วนผมชอบมากคือไอ้ระบบ Quick Time Event ครับ ที่แบบ ทำมาได้ดีมากเลยนะครับ ไม่คิดเลยว่าไอ้เกมที่มันมี puzzle แบบเนี้ย มันจะมี Quick Time Event ที่แบบโคตรมันแล้วโคตรดูเดือดขนาดนี้เลยครับ จนผมแบบอยากจะไปย้อนดูเกมเก่าๆของค่ายนี้เลยว่าเป็นเกมอะไรนะครับ อืมผมบอกว่า ยอดนะครับ โอ้นี่ชื่อเพลงใช่ไหม Horizon and ไอ้เพลงชื่อ Horizon นะไม่เกี่ยวกับ Editor Entitled นะครับ ก็นะครับ ไม่อยากให้จบเร็วขนาดนี้เลย เจ็ด อี พี นะครับของช่อง ก็นั่นนะครับ โอ้ เดินทางมา เจ็ด อี พี หรือว่ายาวนานสำหรับผมอะเพราะผมแบบ เป็นคน เออช่องผมที่เริ่มแต่แรกเนี่ยมันมันไม่ได้มีซีรีส์แบบนี้ออกมานะครับ นี่ก็เป็นซีรีส์แรกที่แบบ epic เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าจะติดตามเกม ใหม่ๆนะครับ ที่จะลงต่อจากนี้นะครับ ก็กดไลค์เอ้ยกด subscribe ด้วยนะครับ โอ้ย ตื้นตันนะครับเพราะว่า ไม่ได้ตื้นตันเพราะว่ามันมันจบแล้วนะครับ คือตื้นตันว่า แบบ เนื้อเรื่องมันเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ Thank for เอ่อ we thank for Pamela นะครับผู้ที่เล่นเกมนี้นะครับ ความทรงจำของเอลล่าวีแมนนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับที่ตอนท้ายผมแปลไม่ทันนะผมแบบมัวแต่ตื่นตื้นตันอยู่นะครับ อ่า หน้าไตเติ้ลที่เราคิดถึงกันนะครับ ก็นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ ซีรีส์เกมนี้นะครับ มาทั้งหมด เจ็ด อี พี เลยนะครับ ก็พูดซ้ำไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็ไม่คิดนะครับว่าเกมนี้จะจบลงใน อี พี ที่เจ็ด นี้นะครับ แล้วก็จะเคยเห็นเขามีเนื้อเรื่องเสริมหรือไม่ก็อาจจะเป็น ดี แอล ซี นะ หรือเปล่า เราเป็นแค่แพ็คอะไรต่างๆเฉยๆนะครับ ก็นะครับสำหรับ อี พี เจ็ด ของ Planet of Lana นะครับ ก็ จบลงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็นะครับหวังว่าท่านผู้ชมคงจะสนุกกันนะครับ กับซีรีส์เกมนี้นะ ส่วนสำหรับเกมต่อไปเนี่ยผมจะเป็นเกมอะไรนะครับ ก็ตามรับชมกันได้นะครับ ก็นะครับก็เป็นการจบซีรีส์เกมนี้ได้อย่างอลังการนะครับ <laughs> โอเคพูดไม่พูดไม่ถูกเลยนะครับ ก็ขอเพียงแค่ ท่านผู้ชมชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ ที่จะลงในทุกๆวันนะครับ จะเว้นเสาร์อาทิตย์นะ <laughs> เกมใหม่จะเป็นเกมอะไรนะครับ เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนะ ก็ติดตามรอชมได้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ